นานกว่าจะมี
อันนี้ อันนี้เป็นที่ที่ของเถ้าแก่
อันนี้ที่ของตาช่วย
ฮะ
ตาช่วย
อันเนี้ยเหรอ
อ่า
ของเถ้าแก่มีแค่เนี้ยเหรอ
ของผมก็มีเฉพาะหนึ่งโอ้
แล้วไอ้ที่เสาเสานั่นก็ทำอะไร
<laughs> เขาเสาไฟฟ้าไอ้เขาไปรับเหมา โค่นอย่างนั้น
อ๋อ
เสาไฟเก่า
อันนี้ของเราก็มีแค่นี้ แล้วก็ อนาคตก็ ทำเป็นสวน อาหารหรือว่ายังไง
โอ้ยมันมีคนทำตรงไหนแล้วเนี่ยคนเรา
ไม่หมายถึงว่าหมายถึงว่าถ้าถ้ามีโอกาสก็จะทำ
เออจะมีโอกาสแล้วก็ทำ
ถ้ามีโอกาสก็จะทำก็ซุ้มนี่ก็เป็นซุ้มมาจากไอ้ วังแดงฟิชชิ่ง
ได้
อ๋อ ก็ เดี๋ยวพาไปดูตรงโน้นหน่อยสิ แต่มีโอกาสก็จะทำครับท่านผู้ชมเนี่ยแล้วก็แต่ถ้า จะขอเสียใจเข้ามา มานั่งชมกินลมชมวิว อันนี้เราเราจะทำรั้วไหมเนี่ยอนาคต
มันต้องมีรั้วดิอย่างนั้นก็เดี๋ยว
ทำ ทำไม่มีรั้วเลื่อนรถเลย
ร่วง
รถเลย อ๋อนี่ก็หลายหลังนะเนี่ยของเสียใจไอ้ซุ้มเนี่ย
ทั้งหมดมันยี่สิบกว่ายังไม่ได้เอามาอีกตั้งหลาย
โอ้โห เหรอ
เดี๋ยวมันแย่แล้วเนี่ยลมพัดลม
ก็มีพังมั่งก็มันปวกขึ้นกินนะ ก็เสียชัย ที่ทำวังแดงแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงปลาใหญ่ปลาใหญ่นี่ย้ายมานี่หมดแล้วเหรอ
ฮะ
ย้ายมานี่ไหม
ปลาใหญ่
มีบ่อมีอะไรเลี้ยงบ่อปลาที่ปลาใหญ่ที่ว่าจะย้ายจาก ตรงวังแดงฟิชชิ่งอ่ะ
โอ้ไม่ย้ายจับขายแล้วเดี๋ยวจับขายแล้วมันที่เช่าเขาไอ้น้นน่ะ
จับ อ๋อ รอรอจับขายอย่างเดียว
อ่า
ขายแล้วก็จบกัน
จบกัน แล้วติดกันแม่น้ำเห็นไหมเห็นทิวน้ำท่วมไหม
อ๋อ
นั่นก็ถูกเวนคืนไปเวลาโน้นอ่ะถูกเวนคืนหมด
ไอ้ที่เป็นคันดินสูงนั่นคือคือคือที่
ใช่ใช่ แหลมวังแดง
ฝั่งสะพานปลาน่ะ
ฮะ
เป็นมันเป็นบ่อดินอยู่อ่ะตอนตอนที่น้ำลดลดอ่ะเป็นของอะของใครอะบ่อดินตรงนั้นอ่ะ
นั่นแหละ อาจารย์ชยา
อ๋อ
อยู่
เสียชัยไม่ได้ซื้อไอ้โน่นอ่ะ
อีไหน
ไอ้ที่บ่อดินชัยยา
ไอ้นนท์ผมมีอยู่แปลง
อ๋อไม่อยู่แปลงเหมือนกัน
ติดกันนั่นแหละ
ซุ้มนี่เก็บไว้อย่างเดียว ขายไหมเนี่ย
ยังก็รอเดี๋ยว <coughs> ไม่ได้ขายอะมัน
เราก็เก็บไว้
ใครก็จะมาซื้อนะ
เผื่อมีโอกาสเอาเนี่ยสวยเนี่ยแข็งแรงเนี่ยโครงเหล็กเนี่ย
มัน
โรงงานหรือว่ายังไง
นี่ก็ปลูกเผื่อจะขายอาหารขายอะไรได้หมด
อ๋อเราจะทำเนี่ยที่มีซุ้มมีอะไรก็ก็มี
เออ ถ้าเราเปิดขายอาหารก็ได้เลย
เอาวันข้างหน้าก็คงพอเด็กๆเด็กโตเนี่ยเด็กน้อยโตมันก็ช่วยมือเราได้
<laughs> ใช่แล้วแต่ลูกหลานเราใครอยากจะทำอะไรก็มา
เออ มันทำได้แล้วท่านผู้ชมเนี่ยก็คือเสียชัยนะเออเสียชัยวังแดงบ้านเหนือเราเนี่ยบารกรรมก็จะทำอย่างเงี้ยนะฮะซุ้มประตูที่เห็นเห็นไอ้ซุ้มนั่งกินอาหารก็เห็นอยู่เนี่ย ก็ไม่ใช่ว่า ใจก็ยังอยากจะทำดูถ้ามีโอกาสถ้ามีมีมีตัวบุคคลนะนะ
ใช่
ก็ที่ทำอยู่นี่ก็จะโหเนี่ยวิวสวยมากเลยครับท่านผู้ชม ที่เห็นอยู่เนี่ยน้ำรอบๆเลย แล้วก็ปีนี้น้ำขึ้นไม่ถึงครึ่ง รั้วที่ตั้งไว้เนี่ย
โอ้จะท่วมนี่ตลาดวังกำ
ก็ใช่ไหมไม่ถึงครึ่ง
ไม่ถึง
ไม่ถึงครึ่งครับท่านผู้ชมเนี่ยน้ำลงไปแล้วประมาณสองศอก น้ำแม่น้ำยมจากเขื่อนใหม่แม่น้ำยม ตรงนี้เป็นจุดที่ชมวิวมามาที่เขื่อนยัง เอ่อมองเข้ามาทางนี้จะเห็นสวยสวยตรงที่ว่าอ่าตรงนี้เป็นเป็นมันเขาถมไว้สูงแล้วก็มีซุ้ม อ่านั่งทานอาหารด้วย เสียชัยก็ ก่อนหน้านั้นก็ทำวังแดงฟิชชิ่งอยู่ที่บ้านวังแดง ชุมชนวังแดงเนาะ เสาไฟฟ้านะฮะท่านผู้ชมที่เห็นอยู่นะ เป็นบ่อดินอีกที่หนึ่ง ถัดเข้ามาทางนี้ก็ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็จะเป็น แหลมแหลมตะไว เขื่อน แม่น้ำยมเขาก็ ตักไปหมดแล้ว ก็ยังไม่หมดดีครับตักไปจนถึงต้นตาลแล้วมั้งเนี่ย ฮะครับท่านผู้ชมเห็นสันเขื่อนนะเขื่อนแม่น้ำยม ที่ทางช่องนาคบัวพาท่านไปชมที่สันเขื่อนมาสาม สองสามคลิปแล้ว วันนี้เราพามาชมชมอีกมุมหนึ่งของบ้านเสียชัย ตรงมุมฝั่งตรงข้ามเนี่ย นี่เป็น น้ำที่ขึ้นมายังไม่ครึ่งหนึ่งของบ้านเสียชัยที่ทำกำแพงกั้นดินเขาเรียกอะไรเป็นเขื่อนกั้นดินเนาะอย่างเงี้ยเนาะ เขื่อนกั้นดิน ก็นี่เป็นบริเวณแม่น้ำยม ที่เขาตัดหักศอก เนี่ยครับ ช่องนาคบัวสัญญาไว้ว่าจะพาท่านมา ชม วิว มุมตรงนี้ตรงบ้านเสียชัยนะที่มีซุ้ม ทานอาหารตั้งอยู่ ครับน้ำลดลดลงไปเยอะแล้วเนี่ยประมาณ สองศอกได้แล้วเนาะ
ไม่กว่าแล้ว
สองศอกกว่าแล้ว อีกอีกไม่กี่วันก็น่าจะเป็นเมตรกว่าแล้วที่เห็นอยู่นี่ครับ สถานการณ์น้ำแม่น้ำยม ดูคาบดูคาบนี่ฮะคาบต้นไม้ ลงไปเมตรกว่าแล้วก็จะจะสองเมตรแล้วอีกไม่เกิน สองสามวันหรือว่า ก่อนสิ้นเดือนนี้ก็น่าจะ เหลือไม่เท่าไหร่แล้วครับ เสียชัยนี่ทำกิจการ ห้องเย็นนี่มีให้เช่าไม่ให้มีให้เช่าห้องเย็นไหมมีมีช่องมีช่องให้เขาเช่าเอาของมาแช่มาอะไรนะ
โอ้มีแต่ฝาก เราไม่ได้รับจ้าง
อ๋อไม่รับจ้างเหมือน
เอ่อรู้จักกันเข้า
เหมือนแถวโรงเกลือแถวอะไรเนี่ยนะ โรงเกลือที่ ไอ้อะไรนะ
อลันน่ะ
อารันนะเขาเขามีห้องเช่าให้เช่าให้เช่าให้เช่าอ๋อเราก็รับฝากครอบครัวกัน
ก็พวกกัน
ช่วยกันนั่งกับไฟกันไป
ไม่ พักฟรี
ไม่เลย โอ้โหเป็น
ซื้อที่นั่นบ้างบางทีก็ฝาก
จิตใจงามมากอ๋อซื้อของเราด้วยแล้วก็ฝากเราไว้อย่างเงี้ยนะ
คนอื่นก็ได้
มีโอกาสจะเพิ่มห้องใหญ่ๆอย่างที่โรงเกลือ
เนี่ยเกี่ยวมาแล้ว
อ๋อเนี่ยเหรอ อ๋อเราก็จะทำ
ถ้าถ้าไม่เปิด
จะทำเป็นครัวอาหารด้วยแล้วก็จะทำเป็นโรงใหญ่ๆไปเลย
ถ้าไม่เปิด เตรียมซองมาใส่แต่ว่ามัน
อ๋อ
โอกาสทำให้ไอ้ โรงครัวโรงอะไรไหม มันหาตัวยาก
อันนั้นอันนั้นเราหมายถึงว่าเราว่าเป้าหมายก็คิดไว้
อนาคต แต่ว่าเราเปลี่ยนแปลงได้แป๊บเดียว
อืม
ไปทำไว้ก่อน
ถ้าถ้าลงห้องเย็นใหญ่ๆก็เราก็จะรับเช่า
มันจะเย็นมากนะ
ฮะ
อากาศมันจะเย็น
ใช่ใช่อากาศเย็นเพราะว่าตรงนี้ลมมันเดินทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งทั้งตะวันขึ้นตะวันออกเลย
ลมจะพัด ใช่
ถ้าเปิดห้องห้องเย็นใหญ่ๆนี่เราก็
ไปนอนนะนะแป๊บเดียวหลับ เย็นจับ
ในห้องเนี่ยนะลมแล้วมัน
นะเพราะว่าหลังคาสูง
แล้วมันเป็น modern ด้วย
ใช่
มันกินลมดี มันได้มันได้ลมลมเข้าง่าย ครับวันนี้ เอ่อขอบคุณเฮียชัยที่ให้เมตตาต่อช่องนาคบัวมาสัมภาษณ์สอบถาม เอ่อฝากว่าถ้าคนที่พอรู้จักคุ้นเคยอยากจะมานั่งกินลมชมวิวในตอนที่ในระยะ ต่อไปเนี้ย หมายถึงคนที่รู้จักเฮียชัยอ่ะชอบคอกันจะมานั่งกินอาหาร
ได้เลยได้เลยมา
มาได้เลย
มามีสนามหญ้าให้นั่งมีอะไร
อ่า มีอาหารการกินมาเองแต่เราไม่ได้เกี่ยวมาแต่ให้มานั่งกินชมวิวได้
ตามสบาย
ไม่มีไม่มีเครื่องดนตรีอะไรให้เช่า
มีเครื่องเสียงมีอะไร
<laughs> มีด้วยเหรอ
มีผมผมผมมีชุด
เอา อ๋อถ้าใครสมมติว่าพวกพวกมีกิจการเล็กๆจะมาจัดเลี้ยงก็ได้
ได้แต่เสร็จแล้วมันจะสมบูรณ์กันนี่ยังไม่เสร็จ
อ๋อ
ก็รอช่างอยู่เนี่ย
เป้าหมายเราก็ไปอย่างนั้นไปเรื่อยๆ อันนี้แค่มาออเดิร์ฟครับท่านผู้ชมมาดูสถานที่ที่เฮียชัยเขา จะปั้นแต่งนะครับปรุงแต่งปรับปรุงให้เป็นสถานที่ที่ มีต้นไม้มี สถานที่เรียกอะไร มีไอ้ที่ ไว้ ถ่ายเซลฟี่อะไรเงี้ยนะอ่ามันจะมีนั่นอันนี้เป็นแค่เริ่มต้น
สวยวิวสวย
วิวสวยวิวสวยทั้งทั้งทั้งตะวันขึ้นเนี่ยทางนี้ทางทางเนี้ยตะวันขึ้น ใช่ไหม ทางนี้ตะวันขึ้นก็วิวสวยมีแม่น้ำมีมีป่าไม้ทางทางนี้ทางตะวันตกก็เป็นแม่น้ำอีกท่านผู้ชมเป็นแม่น้ำเก่าที่เขาตัดทิ้งตัด ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเฮียชัยครับ ที่ มีเมตตาให้ช่องนาคบัวมาถ่ายทำ ฝากท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับครับวิว อันนี้คือวิวตอนตอนที่ ต้นไม้ยังไม่ผลัดใบ
ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมท่านผู้ชมเนี่ย
เนี่ยเนี่ย ถ่ายออกไปนู่น
ช้ำฉาอยู่นี่เลยเนี่ย
ใช่
นี่เลยครับ ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ